RK61 และ RK61 Plus ต่างกันยังไง ไปดูครับ ตัวกล่องของ RK61 Plus ก็จะมีดีไซน์ที่หรูหรากว่าเดิม เรามาดูข้างในดีกว่าครับว่าข้างในเปลี่ยนอะไรไปบ้าง ส่วนภายในกล่องนะครับ เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน เปลี่ยนแค่ตัว keyboard แล้วก็ของแถมบางส่วนนะครับ ตัว keyboard ของ RK61 Plus จะมีสีที่แตกต่างจาก RK61 ทั่วไป โดยที่สีขาวของ RK61 Plus จะเป็นสีขาวน้ำเงินตัดกับทอง แต่ถ้าเป็นสีดำของ RK61 Plus จะเป็นสีน้ำเงิน สีคราม และสีฟ้า ส่วนของแถมก็จะมี USB Type A to Type C ต่อไปเป็นสวิตช์ Puller และ Keycap Puller เหมือนกับ RK61 เป๊ะๆ ส่วนสวิตช์ใหม่ที่เป็นของแถมจะเป็นสวิตช์ Sky Cyan เป็นสวิตช์ใหม่ของทาง Royal Kludge ซึ่งวันนี้เราจะมาทดสอบเสียงกันว่าเสียงของเจ้าตัวนี้เป็นยังไง ส่วนเรื่องของฟังก์ชันการเชื่อมต่อนั้น ก็ยังเชื่อมต่อได้เหมือนเดิมคือ USB Type A to Type C หรือ USB Type C to Type C เพื่อเชื่อมต่อกับ Windows และ Mac OS ได้อย่างง่ายดาย จากตัว RK61 หลายคนอาจจะมีปัญหาว่าสายที่เขาให้มาอาจจะเชื่อมต่อได้แค่ USB Type A to Type C แต่มันไม่มี Type C to Type C ทาง RK61 Plus ก็เลยแก้ปัญหานี้ขึ้นมาครับ ส่วนเรื่องฟังก์ชันการเชื่อมต่อแบบ Bluetooth และ Wireless นะครับทำเหมือนเดิมเลย แค่เสียบ dongle เข้าตัว USB บนคอมพิวเตอร์ของคุณ และกดปุ่มสวิตช์ไปที่ตัว G แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าหากคุณต้องการเปลี่ยนเป็นบลูทูธเพียงแค่เลื่อนสวิตช์ไปเป็นตัว B และกดปุ่มฟังก์ชันกับตัว Q ค้างไว้ 1-3 วิจนกว่าไฟจะกระพริบ และเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยครับ ตัวบลูทูธก็ยังเหมือนเดิมที่สามารถต่อได้ 3 เครื่องติดต่อกันก็คือฟังก์ชัน Q W และ E นอกจากสีที่เหมือนแต่งจบในตัวแล้ว ตัว RK61 Plus ยังมีความต่างจาก RK61 ธรรมดา ตรงที่ว่า RK61 ได้ทำสวิตช์ขึ้นมาใหม่ ชื่อสวิตช์ Sky Cyan ซึ่งผมก็ไม่เคยได้ยินเสียงนี้มาก่อนว่าเสียงมันออกมาเป็นยังไง ความแตกต่างอย่างแรกของเจ้า 2 ตัวนี้เลยนะครับ ก็คือ body ของ RK61 จะมี body ที่ค่อนข้างจะเฉียบคมกว่า แล้วก็ดูมีลูกเล่นมากกว่านะครับ อันนี้ของ RK61 นะครับ จะเรียบๆดูใช้งานง่าย ทางด้านตัวของ RK61 จะมีเพียงแค่ USB Type C เพียงแค่ช่องเดียว แต่ตัวของ RK61 นั้นมี USB Type C ถึง 2 ช่อง และมี USB Type A เพียงแค่ 1 ช่องเท่านั้น และปุ่ม On Off กับ BG ของตัว RK61 ที่อยู่ข้างหลัง ก็ย้ายมาอยู่ด้านบนของตัว keyboard แต่ dongle ก็ยังอยู่ที่เดิม เรื่องไฟถ้าเทียบจากเจ้า 2 ตัวนี้นะครับ ตัว RK61 จะเป็น keycap แบบไฟลอด แต่ตัว RK61 Plus จะเป็น keycap ทึบ ซึ่ง 2 ตัวนี้จะให้ความรู้สึกที่ต่างกัน ส่วนเรื่องของไฟนั้นผมว่าสว่างพอๆกัน วันนี้เราจะมา test เสียงของตัวนี้ทั้งแบบ lube และไม่ lube ด้วยกัน